วันนี้เราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของพระสุพรรณกัลยา หลังจากที่ในคลิปที่แล้วได้ทำเกี่ยวกับผลกระทบหลังจากพระมหาอุปราชามังสามเกียรติสิ้นพระชนแอดมินก็เผอิญได้ไปอ่านในบางช่วงบางตอนที่พระเจ้านันทบุเรงมีความโกรธแค้นฝ่ายอยุธยามากที่ไปทำพระราชโอรสสุดที่รักของพระองค์สิ้นพระชนแล้วพระเจ้านันทบุเรงแกก็ไประบายความโกรธกริ้วกับพระสุพรรณกัลยาด้วยซึ่งในบางช่วงบางตอนค่ะก็จะมีการพูดถึงพระราชโอรสธิดาของพระสุพรรณกัลยาทำให้แอดมินฉุกคิดและอยากจะทำคลิปเกี่ยวกับโอรสธิดาของพระสุพรรณกัลยาว่ามีด้วยกันกี่พระองค์แล้วแต่ละพระองค์มีเรื่องราวตลอดพระชนชีพเป็นอย่างไรก่อนอื่นแอดมินขอปูพื้นฐานสักเล็กน้อยใช้เวลาไม่นานค่ะเกี่ยวกับประวัติของพระสุพรรณกัลยาเพื่อเพื่อนๆน้องๆท่านใดที่เพิ่งเข้ามาติดตามเรื่องราวทางประวัติศาสตร์จะได้เข้าใจว่าพระสุพรรณกัลยาเป็นใครและเกิดอะไรขึ้นกับพระนางบ้างในช่วงการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองสมัยอยุธยาพระสุพรรณกัลยาหรือพระนางอมโรรุ้งหรือพระสุวรรณประสูติเมื่อพุทธศักราช 2095 ณ เมืองพิษณุโลกพระองค์ทรงเป็นพระธิดาองค์ใหญ่ที่เกิดจากพระมเหสีพระวิสุทธิกษัตรีกับพระมหาธรรมราชาค่ะนอกจากนี้พระสุพรรณกัลยายังเป็นพระพี่นางของกษัตริย์อยุธยาถึงสองพระองค์ด้วยกันอันได้แก่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระเอกาทศรถชีวิตของพระสุพรรณกัลยาไม่ได้อยู่อย่างสงบสุขตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์เพราะต้องเผชิญกับเหตุการณ์ช่วงศึกสงครามหลายครั้งจนมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะในคำให้การชาวกรุงเก่าได้เล่าไว้ประมาณว่าเมื่อพระเจ้าบุเรงนองยกทัพมาถึงแดนกรุงศรีอยุธยาในสงครามเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งก็ได้โปรดให้พระมหาธรรมราชาเป็นทัพหน้าและมีพระราชโอรสพระราชธิดาตามเสด็จอันได้แก่พระนเรศวรและพระสุพรรณกัลยาตามมาในทัพครั้งนั้นด้วยซึ่งในตอนนั้นเนี่ยนะคะทางพม่ามักจะใช้คนในพื้นที่เป็นทัพหน้าในทุกสงครามทุกศึกมาจนถึงสมัยราชวงศ์อลองพญาเลยก็ว่าได้ซึ่งแน่นอนค่ะว่าคนสยามจะต้องปะทะกันก่อนที่ฝ่ายพม่าจะลงมือเป็นทัพหนุนหรือทัพหลวงซึ่งหากมองกันในมุมนี้แล้วเนี่ยนะคะก็ช่างเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่คนสยามต้องมารบกันเองจากนี้แอดมินจะขอเล่าไปอย่างรวดเร็วนะคะหลังจากที่กรุงศรีอยุธยาได้เสียกรุงครั้งที่หนึ่งให้กับฝ่ายหงสาวดีในบันทึกคำให้การชาวกรุงเก่าก็เล่าไว้ประมาณว่าพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองได้นำเอาทรัพย์สินเงินทองปืนใหญ่ปืนน้อยผู้คนช้างม้าช้างเผือกถึง5ช้างทั้งรูปหล่อต่างๆอันเป็นของมีค่าตั้งแต่ในแผ่นดินพระเจ้าอู่ทองกลับไปหงสาวดีด้วยพร้อมทั้งยังนำเจ้านายอีก3พระองค์ไปด้วยโดยหลังจากที่สมเด็จพระมหาธรรมราชาขึ้นครองราชย์กรุงศรีอยุธยาก็มีรับสั่งให้ทั้ง3พระองค์เสด็จไปยังกรุงหงสาวดีด้วยอันได้แก่สมเด็จพระมหินทราธิราชกษัตริย์อยุธยาองค์เก่า และพระราชโอรสพระราชธิดาของกษัตริย์อยุธยาองค์ใหม่ซึ่งก็คือพระนเรศวรและพระสุพรรณกัลยาโอรสธิดาของสมเด็จพระมหาธรรมราชาไปกับกองทัพหงสาวดีภายหลังบันทึกนี้เล่าต่อว่าพระเจ้าบุเรงนองได้แต่งตั้งให้พระสุพรรณกัลยาขึ้นเป็นมเหสีส่วนพระนเรศวรนั้นทรงโปรดเลี้ยงดูเหมือนพระราชโอรสบุตรในพระอุทรพระองค์หนึ่งจากนั้นคำให้การชาวกรุงเก่าก็ไม่พูดถึงพระสุพรรณกัลยาอีกเลยจนเมื่อพระนเรศวรจะเสด็จกลับอยุธยาได้มาชักชวนทูลเชิญให้พระพี่นางเสด็จกลับไปกับพระองค์ด้วยแต่พระสุพรรณกัลยาไม่ประสงค์จะทรงนิวัตคืนกลับเพราะได้มีบุตรองค์หนึ่งกับพระเจ้ากรุงหงสาวดีแล้วซึ่งพอจบไทม์ไลน์ตรงนี้ไปพระสุพรรณกัลยาก็หายไปจากการกล่าวถึงในบันทึกฉบับนี้จนได้ถูกพูดถึงอีกครั้งในช่วงที่พระมหาอุปราชาสิ้นพระชนม์เพราะทำยุทธหัตถีกับสมเด็จพระนเรศวรซึ่งฝ่ายพระเจ้านันทบุเรงก็เกิดอารมณ์โกรธกริ้วทั้งทรงสั่งลงโทษทหารที่ไปในทัพคราวนั้นถึงสิ้นชีวิตแต่ก็ยังไม่พอกับความแค้นทรงเสด็จไปด้วยอารมณ์โกรธถึงตำหนักพระสุพรรณกัลยาและเอาพระแสงฟันพระสุพรรณกัลยากับพระราชธิดาสิ้นพระชนม์ทั้งสองพระองค์อันนี้ก็จะเป็นบันทึกของคำให้การชาวกรุงเก่านะคะส่วนคำให้การขุนหลวงหาวัดซึ่งเป็นบันทึกคำให้การเช่นเดียวกันก็จะมีรายละเอียดบางช่วงที่ต่างกันค่ะเช่นเมื่อพระสุพรรณกัลยาไปอยู่ที่หงสาวดีพระเจ้าบุเรงนองทรงโปรดพระนางมากถึงขั้นตั้งพระนางให้เป็นมเหสีและมีพระราชโอรสกับพระนางสองพระองค์ซึ่งต่างจากคำให้การชาวกรุงเก่าที่ว่าพระนางให้ประสูติพระธิดาซึ่งทำให้ไทม์ไลน์ตอนที่พระเจ้านันทบุเรงมีอารมณ์โกรธแค้นไปลงกับพระนางหลังจากพระมหาอุปราชาสิ้นพระชนม์เปลี่ยนแปลงไปเช่นกันในคำให้การขุนหลวงหาวัดเล่าไว้ประมาณว่าพระเจ้าหงสาวดีทรงพระโกรธยิ่งนักเสด็จเข้าไปในพระราชฐานเห็นพระพี่นางพระนเรศนั้นให้พระราชโอรสเสวยนมอยู่ด้วยความโกรธกริ้วพระเจ้าหงสาวดีได้ใช้พระแสงฟันพระสุพรรณกัลยาและพระราชโอรสทั้งสององค์ถึงแก่ความพิราลัยโดยพระเจ้าหงสาวดีทรงพระโกรธยิ่งนักมิทันจะผันผ่อนได้ก็คือว่าไม่ทันจะได้เจรจาต่อรองพูดคุยหรือขอร้องชีวิตอะไรเลยค่ะซึ่งนั่นก็คือการจัดการกับพระสุพรรณกัลยาที่กำลังให้นมลูกน้อยอยู่แบบไม่ทันได้ตั้งตัวซึ่งในบันทึกฉบับนี้ค่ะแอดมินก็ตีความตามได้ว่าพระสุพรรณกัลยาพระองค์มีพระราชโอรสสององค์แต่สิ่งที่บันทึกทั้งสองฉบับพูดตรงกันก็คือพระนางถูกพระเจ้านันทบุเรงจัดการแบบโหดร้ายมากซึ่งเรื่องราวก็จะต่างจากในพงศาวดารพม่าค่ะที่ได้เล่ากันไปคนละเรื่องอีกซึ่งตอนนี้ทุกท่านอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมแอดมินไม่นำพงศาวดารไทยมาเล่าเป็นพื้นฐานก่อนแอดมินก็พยายามจะหาข้อมูลในพงศาวดารไทยแล้วค่ะแต่ก็ไม่เจอเรื่องเหล่านี้ถูกบันทึกไว้เลยทั้งในพระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรเจิมฉบับหลวงประเสริฐและฉบับสมเด็จพระพันรัตน์ก็ไม่ได้ระบุเรื่องพระสุพรรณกัลยาและบุตรธิดาของพระนางเลยค่ะแต่สำหรับในพงศาวดารพม่า และข้อมูลบันทึกจากทางพม่ากลับมีรายละเอียดที่พูดถึงพระสุพรรณกัลยาและบุตรมากพอสมควร ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะพระนางมีพระชนชีพอยู่ที่หงสาวดีหลายปี ซึ่งเรื่องที่น่าแปลกใจสำหรับแอดมินเกี่ยวกับบันทึกของทางฝั่งคู่สงครามอยุธยาก็คือ การเล่าถึงพระสุพรรณกัลยาแบบคนละเรื่องกับบันทึกไทย ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นลองมาฟังกันดูค่ะ พงศาวดารพม่าเล่าไว้ประมาณว่า สมเด็จพระมหาธรรมราชา ได้ถวายพระสุวรรณกัลยา พระธิดา พระชันษา 17 ปี กับบริวารและนางสนมรวม 15 คน แก่พระเจ้าบุเรงนอง โดยพระองค์ได้สถาปนาเป็นเจ้านางอมโรรุ้ง มีพระตำหนักและฉัตรส่วนพระองค์ ได้รับพระราชทานเบี้ยหวัด เครื่องใช้สิ่งของ ข้าราชบริวารที่เป็นชาวไทยทั้งหมด เมื่อจะเสด็จไปยังที่ใด จะโดยเสลี่ยงหรือพระที่นั่ง หรือพระพาหนะใดก็ตาม จะมีเจ้าพนักงานกางฉัตรถวาย และพระองค์ทรงอยู่อย่างเกษมสำราญ และครั้งหนึ่งค่ะ พระสุวรรณกัลยาได้ตามเสด็จพระเจ้าบุเรงนอง ไปทำศึกกับล้านช้าง และได้ทรงพระครรภ์ในช่วงนั้น จนเมื่อเสร็จศึกกับล้านช้างแล้ว ก็กลับถึงหงสาวดีได้ไม่นาน ในปีพุทธศักราช 2113 คือปีรุ่งขึ้น ได้ให้ประสูติพระธิดาหนึ่งพระองค์กับพระเจ้าบุเรงนอง ทรงได้รับพระราชทานนามว่าเจ้าหญิงพุนชิ ซึ่งมีความหมายว่าผู้มีสติปัญญาและพระบารมี แต่โดยมากจะรู้จักกันในพระนามเจ้านางเมงอัทเว ในพระราชพงศาวดารพม่าได้บันทึกไว้ประมาณว่า พระสุพรรณกัลยาเป็นเจ้านางที่พระเจ้าบุเรงนองทรงโปรดปรานมาก โดยทรงจัดให้สร้างตำหนักทรงไทยขึ้นในพระราชวังกรุงหงสาวดี และธิดาของพระนางยังถูกเรียกว่าเจ้าหญิงพิษณุโลก เพราะพระเจ้าบุเรงนอง พระบิดาทรงมอบสิทธิการกินภาษีจากเมืองพิษณุโลกให้ ส่วนตำแหน่งสูงสุดของพระสุพรรณกัลยาคือโกโลดอ พระมเหสีเล็กในช่วง 12 ปีแรกที่ทรงย้ายมาประทับที่หงสาวดี ในพระราชวังกัมโพธานี เป็นช่วงเวลาที่พระสุพรรณกัลยาทรงพระสำราญ แม้จะไม่ได้พบพระสวามีบ่อยนัก เพราะว่าพระเจ้าบุเรงนองทรงออกทำศึกตลอด กาลเวลาผ่านไป พระเจ้าบุเรงนองเสด็จสวรรคตในวันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2124 แล้วพระเจ้านันทบุเรงหรือง่าสุทายกาก็ขึ้นครองราชย์ต่อ สถานะพระมเหสีของพระสุพรรณกัลยาก็กลายเป็นอดีตทันที พระราชวังที่เคยประทับเป็นพระราชวังที่มอบให้กับผู้มีตำแหน่งพระมเหสีของพระเจ้ากรุงหงสาวดีเท่านั้น ดังนั้นพระสุพรรณกัลยาจึงต้องถวายพระราชวังนี้ให้แก่พระมเหสีของพระเจ้านันทบุเรง แล้วพระองค์ก็ต้องย้ายออกไปประทับณตำหนักนอกเขตพระราชฐาน เช่นเดียวกับเหล่าวงศานุวงศ์พระองค์อื่นๆของพระเจ้าบุเรงนอง ขณะนั้นทรงมีพระชันษา 31 พรรษา ส่วนพระธิดาพระชนมายุราว 13-14 พรรษา บั้นปลายพระชนชีพในแบบฉบับของบันทึกพม่าจะแตกต่างจากที่คนไทยทั่วไปรับรู้เพราะพระนางจะไม่ถูกพระเจ้านันทบุเรงจัดการแต่จะทรงรอดพระชนชีพมาได้หลังสงครามยุทธหัตถีค่ะส่วนพระเจ้านันทบุเรงนั้นหลังจากพระมหาอุปราชามังสามเกียรติสิ้นพระชนก็ได้สถาปนาให้พระโอรสพระองค์ที่สองขึ้นเป็นอุปราชาแทนแล้วก็ทรงแต่งตั้งให้เจ้าชายเกาลัดพระญาติเป็นที่ปรึกษาของพระมหาอุปราชาคนใหม่ภายหลังเจ้าชายเกาลัดได้สมรสกับธิดาของพระสุพรรณกัลยาหลังจากนั้นหงสาวดีเริ่มวุ่นวายหนักเจ้าชายเกาลัดได้ทรงหนีจากหงสาวดีไปเข้ากับพระเจ้ายองยานพระโอรสพระองค์หนึ่งของพระเจ้าบุเรงนองที่ปกครองเมืองอังวะแล้วได้พระราชทานนามใหม่ว่าโกโตรันตรมิตรมีตำแหน่งเป็นลักยาทูซึ่งตำแหน่งก็ใหญ่โตพอสมควรค่ะถ้าจะให้เทียบแล้วเนี่ยนะคะก็คงเทียบได้กับรองรัฐมนตรีอะไรประมาณนั้นเลยค่ะซึ่งภายหลังเจ้าหญิงพิษณุโลกและพระสุพรรณกัลยาก็ได้ย้ายมาประทับที่กรุงอังวะตลอดพระชนชีพส่วนเจ้าหญิงพิษณุโลกทรงมีพระธิดากับเจ้าชายเกาลัดหรือโกโตรันตรมิตรหนึ่งพระองค์มีพระนามว่าเจ้าหญิงจันวดีซึ่งเจ้าหญิงจันวดีก็นับเป็นหลานยายของพระสุพรรณกัลยานั่นเองค่ะซึ่งนี่ก็จะเป็นหลักฐานทางฝั่งพม่านะคะที่แอดมินพอจะหารวบรวมมาได้กล่าวโดยสรุปค่ะในบันทึกพม่าบอกว่าพระสุพรรณกัลยามีธิดาหนึ่งพระองค์แถมยังรอดมาได้หลังจากพระมหาอุปราชาสิ้นพระชนในสงครามยุทธหัตถีและภายหลังธิดาของพระนางก็ยังให้ประสูติพระธิดาอีกหนึ่งพระองค์ส่วนของทางฝั่งไทยหรือสยามในคำให้การคือพระสุพรรณกัลยาสิ้นพระชนเพราะพระเจ้านันทบุเรงรวมทั้งโอรสธิดาสิ้นพระชนตั้งแต่พระชนมายุยังน้อยค่ะวันนี้แอดมินก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะเกี่ยวกับพระสุพรรณกัลยาและพระโอรสพระธิดาของพระนางซึ่งวันนี้หากผิดพลาดประการใดแอดมินก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะขอบคุณที่ติดตามและรับชมสวัสดีค่ะ